มาครับ ครับดังนั้นเลือกสัตว์หนึ่งตัวที่เราชอบนะครับแล้วก็ที่เหลือใครที่ชื่อไปแล้วตามเพื่อนได้เลยอัชราสามเดี๋ยวครูวนมาอีกรอบนะครับมีนาครับมีนาหนึ่ง มีนาสอง กุลพร
ค่ะแมวค่ะ
โอเคกุลพรแมวนะครับต่อไปจันฉายครับจันฉาย ทิเบตตัวอะไรเร็วลัทธิเบตหนึ่งลัทธิเบตสองลัทธิเบตสามชนิดาภา ครับ
ให้เช็คชื่อยังไงเหรอคะ
ตอนนี้เช็คชื่อแล้วอัสลาอัสลาให้เลือกสัตว์หนึ่งตัวว่ามาเลยหนึ่งตัวครับเดี๋ยวครูจะ โชว์มาหนึ่งชิ้นก่อนที่เราจะพูดถึงเรื่องแบรนด์นะครับโชว์มาหนึ่งชิ้นเลยครับตอนนี้ได้ยินเสียงหรือยังนะครับโชว์มาหนึ่งชิ้นนะครับตอนนี้ใบบัวเรื่องอะไรมา ใบบัวเรื่อง
นะคะของเดือนนี้เราจะเรียนเรื่องการแจกแจงความถี่ของข้อมูลการแจกแจงความถี่นะคะที่เป็นตารางเราสามารถทำได้จากค่าน้อยไปหามากหรือค่ามากไปหาน้อยนะคะ จัดเรียงข้อมูลจากน้อยไปหามากนะคะซึ่ง คะแนนที่น้อยสอง สามก็คือใส่สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ดนัยจำได้ไหมสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรไว้ หืม
แรงดันอากาศ
ตัวตรวจจับ ตัวตรวจจับ
อุณหภูมิน้
เอ้ยเลยไปเราเรียนไปสองตัว ตัวตรวจจับแรงดันอากาศใน ในท่อร่วม ไอ ดี ใช่ไหมและเฉพาะตัวตรวจจับอุณหภูมิ เราเรียนกันไปหลักๆนะคือสามตัว อ่าสามนึงครับ อุณหภูมิอะไร ปัจจุบัน ปัจจุบันเนี่ยใช้กันเยอะละ เนาะแล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวครูจะ แชร์หน้าไปที่หน้า PowerPoint หน้าครูเนาะโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่าตัวต่อไปวันนี้ครับเราจะมาที่ พวกเราเห็นเครื่องแล้วเนาะวันนี้เราจะอยู่กับตัวตรวจจับการน็อก ตัวตรวจจับการน็อกเนี่ยถ้า อันนี้คือแบบนี้เราเรียกว่าแบบ flat type นะ flat ก็คือแบน มีลักษณะเป็นแบนๆ เปลี่ยนมาใช้เป็นแบบนี้กันแล้ว แต่ถ้าอีกแบบหนึ่งเราเรียกว่าแบบ resonance ดี ฝั่งนี้นะครับ แล้วฝั่งนี้มันจะเป็นฝั่งไอเสีย ตัวตรวจจับการน็อกเขาจะเอาไว้ทำอาจจะลึกนิดนึง อาจจะลึกนิดนึง พวกเราเห็นที่ครูชิงดันน้ำมันเครื่อง ไม่เหมือนนะครับ ไม่เหมือน ไม่เหมือนแล้วก็ไม่ใช่ แต่มันสวิตช์แรงดันน้ำมันเครื่องเนี่ยเขาจะอยู่ต่ำกว่านั้น เขาจะอยู่ต่ำนะครับ อันนี้เขาจะอยู่สูง นะนี่คือจุดนะมันจะอยู่ใกล้ๆกับฝาสูบ ถ้าเป็นสวิตช์แรงดันน้ำมันเครื่องเนี่ยเขาจะอยู่บริเวณใกล้ๆกับอ่างน้ำมันเครื่องแต่การน็อกเนี่ยเขาจะอยู่ข้างบน เช่นเดียวกันครับ เขาก็จะฝัง นะตัวตรวจจับการน็อกแบบนี้ฝังติดไปกับตัวเสื้อสูบ นะขันติดไว้ เราเรียกว่าแบบ flat type ส่วนแบบนี้ แก้ไขนิดนึง ซึ่ง จะนิยมใช้สำหรับรถรุ่นเก่าๆ แสดงว่าโมเดลเก่าๆ ประมาณยุคปีไทยแบบนี้ แล้ว อันนี้คือที่โมเดลที่ใช้ปัจจุบัน flat type อันไหนน่าจะดีกว่ากัน ถ้าปัจจุบันใช้แบบนี้ อันไหนดีกว่ากัน อ่า ใช่แล้ว ซึ่งมันก็จะเป็นเครื่องยนต์ในยุค เก้าสิบ ถึงปี สองพัน เขาก็จะใช้แบบแรกอยู่ คือ conventional แต่ถ้ายนต์สี่สูบมีหนึ่งตัว หนึ่งตัวนะครับ แล้วเครื่องยนต์หกสูบจะมีหกตัว เออโทษทีครับ หกสูบจะมีสองตัว เช่นเดียวกันครับ ถ้าเป็นเครื่อง V ตัวแรก ส่วนตัวที่สอง เราจะเรียนตัวนี้ อ่า เราจะเรียนวันนี้ เราจะอยู่กับตัวนี้ ดู ดูทรงก็รู้แล้วว่ามันน่าจะอยู่กับตำแหน่งไหนพวกเราว่า อืม ดูทรงอย่างนี้ มีเขม่าดำๆติดตรงปลายด้วย ที่มีเขม่าดำๆ อ่า ท่อไอเสีย แสดงว่า เฮ้ย ไม่ใช่ หัวเทียนมันไม่ใช่เซ็นเซอร์
ตั้งแขนเอียง